รถแบคโฮ Komatsu pc40mr-1 สี่จุดหนึ่ง ตัน สภาพดี พร้อมใช้งาน นำเข้าจากญี่ปุ่น ไม่เคยใช้ในไทย เครื่องดีเซลสี่สูบ แรงดี ปั๊มดี มีลายหัวกระแทก มีตู้เก๋ง ติดฟิล์มเรียบร้อย ทำงานเร็ว แทรกเหล็ก มีใบมีดดัน มีใบinvoice ใบแจ้งจำหน่ายทำสีใหม่ เก็บงานต่างๆเรียบร้อย ราคา สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท เข้ามาดูรถได้ที่ร้านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ ทักมาขอดูภาพเพิ่มเติมได้ ต่อรองราคาได้ ติดต่อได้ที่โทร ศูนย์ หก ห้า สาม หก ศูนย์ หก แปด เก้า เก้า ฝากกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดรถราคาถูกใหม่ๆนะครับ